ไหนล่ะที่ลากไปแล้วไม่ต้องยกมือเลยคือกราฟมันต่อเนื่องไปตลอดมองเห็นไหมครับ มาดูมาดูฟังก์ชันนี้ตอนที่เราเขียนกราฟของฟังก์ชันจำได้ไหมฟังก์ชันนี้นี่ถ้าที่ x เท่ากับ a เช่นเช่น fx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบสามส่วน โทษพูดผิด fx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบเก้าส่วน x ลบสาม แยกตัวประกอบและทอนกัน ได้ x บวกสามแต่คอมเมนต์ว่า x ต้องไม่เป็นสามจำได้ไหม เนี่ยเช่นเดียวกันกราฟนี้นะแต่อันนี้ยกมาเลยให้เห็นว่าที่ a นี่ ไม่นิยาม เมื่อไม่นิยามกราฟก็ไม่ต่อเนื่อง คราวนี้มาดูที่ A ที่ A นิยามนะแต่นิยามอยู่ข้างบนนี่ เห็นไหมกราฟมันมาแล้วมันไม่ต่อเนื่องกัน นี่ทั้งที่นิยามนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นิยาม เอฟ เอ นิยาม แต่ว่า limit ทางขวากับ limit ทางซ้ายไม่เท่ากันทำให้ได้ว่า limit no exist เห็นไหมข้อหนึ่งนี่ไม่นิยามเลยข้อสอง เอฟ เอ นิยามแต่ limit ไม่มีจริง ข้อสาม ข้อสามไม่ต่อเนื่อง แต่ว่า เอฟ เอ นิยามไหมนิยามอยู่ข้างบนนี่จุดดำๆนี่ครับ limit มีไหมมีเข้าทางขวากับทางซ้ายมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้น เอฟ เอ นิยาม limit fx เมื่อ x เข้าใกล้ a มี แต่ไม่เท่ากันเห็นไหม limit อยู่ต่ำกว่า เอฟ เอ ฉะนั้นต้องครบทั้งสามข้อ เห็นไหมจะนิยามว่า ฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a แล้วต้องมีครบสามข้อนั่นก็คือ นั่นก็คือ นะดูนิยามต้องนิยามให้ครบสามข้อนั่นก็คือ หนึ่ง ไหนละ อ่าเจอแล้ว บังเอิญมันตัวเล็กนิดหนึ่งครูมองหา มันมีนิยามหลายแบบแต่ในนี้ครูมันเป็นชีตที่รวมทั้งของ สายตรงทางคณิตศาสตร์ด้วยครูก็เลย ใช้นิยามทาง calculus แต่ถ้านิยามทางคณิตศาสตร์แล้วเขานิยามอีกแบบนะครับ อ่ามาดู จะกล่าวว่า f ต่อเนื่องที่ a นะครับที่ x เท่ากับ a นะ a เป็นจำนวนจริงก็คือสมาสมาชิกของเซตของจำนวนจริง ก็ต่อเมื่อฟังก์ชัน f นั้นต้องสอดคล้องเงื่อนไขสามข้อเมื่อกี้จำได้ไหมถ้าแค่สองข้อแล้วมันยังมีกรณีที่ไม่ต่อเนื่องหนึ่ง หนึ่งก็คือ เอฟ เอ นิยาม นะครับ สอง limit f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีจริง แล้วข้อหนึ่งกับข้อสองต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแสดงว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a เราต้องแสดงกี่ข้อครับ สามข้อเอาล่ะพอได้บทนิยามมันมีทฤษฎีสมบัติต่างๆนะครับแต่ว่ามันไปทางคณิตศาสตร์สายตรงเขาพวกเรานะเอามาประยุกต์ใช้แค่นั้นเอง ประยุกต์ทฤษฎีมาใช้ให้ได้แค่นั้นฉะนั้นครูก็จะยกเอามาแต่บทนิยามและก็หาความต่อเนื่องของฟังก์ชันได้เลย ตัวอย่าง พอเรา ศึก